คุณผู้ชมครับความคืบหน้าในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังนะครับที่พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทจมแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิต จนบัดนี้นะครับเวลาล่วงเลยมาก็พอสมควรยังไม่มีทีท่าวี่แววว่าตำรวจจะปิดคดีเมื่อไหร่นะครับยังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนเพราะว่าคดีนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เป็นที่จับตาของสังคมอย่างมากนะครับ และเมื่อวานนี้ครับมีรายงานข่าวนะครับพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่1เนี่ยเปิดเผยถึงการทำงานของตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนนะครับที่คลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม โดยได้รับข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นครับซึ่งขณะนี้เนี่ยสามารถระบุระยะห่างของการขับเรือได้ครับแต่ละครั้งเนี่ยชัดเจนนะครับจากการตรวจ GPS และการจำลองเหตุการณ์ครับมีภาพจากสถานประกอบการที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งนับว่ามีประโยชน์ต่อรูปคดีมากนะครับ และก็นอกจากนี้ยังมีรายงานนะครับว่าช่วงเวลาประมาณ 22:30 น.วันเกิดเหตุเนี่ยมีกล้องวงจรปิดจากสถานประกอบการบันทึกภาพได้ครับ และจากนั้นอีก4นาทีก็คือเวลาประมาณ 22:34 น.นะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดแห่งหนึ่งครับยังไม่ได้มีการเปิดเผยที่ไหน โดยในกล้องวงจรปิดเนี่ยปรากฏภาพบุคคลคนหนึ่งอยู่ที่ท้ายเรือด้านซ้ายครับคุณผู้ชมอยู่ในท่ายืนแล้วก็นั่งลงจากนั้นก็ยืนนั่งนั่งยืนยืนอยู่บริเวณท้ายเรือนะครับช่วงจังหวะยืนครั้งสุดท้ายเนี่ยเหมือนยืนขึ้นแล้วก็หายไปเลยครับ นอกจากนี้ยังปรากฏอีกว่าในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณนั้นเนี่ยมีลักษณะคล้ายสิ่งของกระทบลงไปในน้ำจนทำให้เกิดคลื่นที่กระจายตัวออกมาด้านข้างเป็นวงกว้างนะครับ อีกทั้งยังพบว่าการกระจายตัวของน้ำลักษณะดังกล่าวไม่น่าจะเกิดจากการหักเหของแสงที่กระทบกับคลื่นน้ำเช่นเดียวกับคลิปอื่นๆที่แชร์กันไปก่อนหน้านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับคลิปหลักฐานใหม่ที่ผมเล่าที่ตำรวจเขาบอกเนี่ยตำรวจชุดสืบสวนก็มีจะทำการประสานกับทางบริษัทภาพยนตร์นะครับที่มีความชำนาญด้านการดูภาพดูแสงปรับระดับความคมชัดครับเพื่อให้ได้ภาพที่มีความชัดเจน ตรวจสอบความสอดคล้องใกล้เคียงหลักฐานที่มีอยู่เดิมก็คือ GPS กล่องบันทึกข้อมูลการเดินทางจากสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุนะครับ ทั้งนี้เพื่อจะคลี่คลายข้อสงสัยของคนในสังคมแล้วก็ครอบครัวของคุณแตงโมเนี่ยนะครับแน่นอนว่าคุณแม่ก็มีการยื่นขออายัดศพของคุณแตงโมที่จะฌาปนกิจในวันนี้เนี่ยเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับซึ่งเพื่อ นะครับนำมาเป็นวัตถุพยานสำคัญในการตรวจพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงเนื่องจากว่าสังคมแล้วก็ตัวคุณแม่เองเนี่ยวันนี้เนี่ยเคลือบแคลงสงสัยในหลายประเด็นนะครับก็มีการยื่นขอชันสูตรศพอีกรอบหนึ่งโดยหน่วยงานข้างนอกนะครับที่ไม่ใช่ของตำรวจนิติเวชตำรวจนะครับก็เดี๋ยวต้องติดตามนะครับว่าผลการชันสูตรรอบ2เนี่ยถ้าสมมติไปชันสูตรแล้วจะตรงกับรอบแรกหรือไม่ถ้าสมมุติไม่ตรงกันเนี่ยอาจจะต้องติดตามเรื่องนี้กันยาวๆแล้วครับข่าวไว Thainews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ